มาติดตามข่าวจากโซนข่าวทางช่อง PSI Saradee กดหมายเลข 99
มากันที่เรื่องราวของซีรีส์กันบ้างนะครับ เรียกว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยโด่งดังมากๆ และที่ฮอตกว่านั้นก็คือความแรงของหนุ่มมิกซ์สหภาพวงราช ยังมีผลงานเพลงปล่อยออกมาให้แฟนๆได้ประทับใจขั้นสุดกับอีกหนึ่งความสามารถด้านการร้องเพลงที่เจ้าตัวนั้นมุ่งมั่นตั้งใจและก็ทุ่มเทมากๆ กับซิงเกิลแรกในชีวิตคนแบบไหน เป็นเพลงประกอบซีรีส์กระแสแรงปลาบนฟ้าจาก จี เอ็ม ที วี นั่นเองนะครับ โชว์เสียงนุ่มๆถ่ายทอดความรู้สึกของคนแอบรักได้กระแทกใจสุดๆแล้ว ได้นักแต่งเพลงและโปรดิวเซอร์มืออาชีพอย่างอัจฉริยาดุลยไพบูลย์และชลทัศน์ชาญสิริเจริญกุล มาร่วมสร้างสรรค์งานเพลงให้ซึ้งไพเราะลงตัวมากๆ และได้รับกระแสตอบรับดีอย่างล้นหลามทันทีที่ปล่อยมิวสิกวิดีโอวิดีโอนี้ออกไป ก็ทำให้ยอดวิวนั้นพุ่งกระฉูดแล้วก็ยังคงแรงต่อเนื่องอีกด้วยครับ
กลับมาติดตามโซนข่าวได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ